ก็มาถึงกับวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องหนัง คิดว่าหลายๆคนอาจจะชอบดูกัน หรือว่าเรื่องนี้น่าจะมีคนหลายคนดูนะครับผมเป็นหนังแนวแวมไพร์กับมนุษย์หมาป่าแนวโรแมนติกกันนะครับ แฟนๆก็น่าจะรู้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงแนวนี้จะเป็นเรื่องอะไร ก็คือเรื่อง Twilight นั่นเองนะครับผม โดยวันนี้จะมาพูดถึงภาค Eclipse นะครับที่ออกฉายในปี 2010 นะครับ แล้วก็ทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 698 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นภาคที่ทำเงินได้มากที่สุดอีกหนึ่งภาคของซีรีส์นี้เหมือนกันนะครับผม ก็ลองมาดูกันดีกว่าว่าทำไมภาคนี้ถึงทำรายได้ได้ไปมากกว่าขนาดได้มากขนาดนี้นะครับผมเผื่อทีเพื่อนๆที่ชอบเรื่องนี้อาจจะคิดถึงแล้วอยากดูภาคนี้กันนะครับผมเราไปฟังเรื่องราวในภาคนี้กันดีกว่าครับ ประเด็นแรกที่ทำให้ภาคนี้นะครับหรือภาค Eclipse พิเศษก็คือการ